สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang chanal นะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรยี่กี่นะคะ จะเป็นสูตรวิ่งบนนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ หรือว่ารูดบนล่างนะคะ จะวิ่งตัวเด่นตัวรองนะคะ แอดก็จะนำเลขนะคะมาหารกันนะคะ อย่างที่แอดเขียนมานะคะ แล้วก็เราก็จะมาจับกับเลขจีบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้ว แอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ บางคนบอกว่าทำไมต้องพูดเหมือนเดิมซ้ำๆแบบนี้ทุกคลิป เราก็ ก็อย่าลืมนะคะ เทสสูตรทุกครั้งนะคะ เทสสูตรทุกครั้งก่อนที่เราจะลงมือแทงทุกครั้งนะคะ สูตรนี้นะคะ เราใช้ได้ทุกห้องทุกเว็บนะคะ แอดยกตัวอย่างมาก็จะเป็นห้องชัดเจน ห้า นาทีนะคะ ที่แอดนำมานะคะ ถ้าห้อง วี ไอ พี แอดจะวางเน้น ห้า นาทีของห้องชัดเจน ห้า นาที ห้อง L ลอตโต้ ห้า นาที แล้วก็ห้องฟ้า ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ แอดก็จะนำสามตัวบนนะคะ อย่างที่แอดเขียนมานะคะ หารด้วยสองตัวล่าง หารด้วยสองตัวล่างนะคะ แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่เราก็จะมาคูณด้วยเก้านะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดู หนึ่ง ห้า สอง หารด้วยสามสิบเจ็ด เท่ากับ คูณ เก้า อ่า บางคนบอกว่าทำไมเลขมันเยอะจัง เราจะนำแค่ สามกับหกมานะคะ สามกับหก อ่ะ นำมาตั้งก่อนเนาะ สามกับหก แต่เราจะเอาแค่ตัวท้ายนะคะ ก็จะได้หก เราก็จะมาได้หก แล้วก็หกมันคู่กับ เก้านะคะ ก็คือเป็นเลขจีบกันนะคะ จีบกัน หกกับเก้า เราก็จะได้หกกับเก้านะคะ นำมาวิ่งรูดนะคะ ในรอบต่อไป รอบนี้เข้าหกนะคะ ทำต่อไปเลยนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิปนะคะ บางทีอธิบายไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ สามหกหก หารด้วย หนึ่งหนึ่ง เท่ากับ คูณด้วย เก้า อ่า เราก็จะได้ เก้า เก้า สอง ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาตัวท้ายนะคะ เราก็จะได้ เก้า เราก็จะได้ เก้า เราก็จะได้ อ่ะ เก้า เก้า นะคะ อ่า เก้า คู่กับ หก นะคะ แล้วก็จะเอา หก กับ เก้า มารูดหรือวิ่งนะคะ อันนี้เข้า หก นะคะ สูตรนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ใช้ได้ทุกวันด้วยนะคะ แอดก็ใช้ทุกวันนะคะ ที่นำไปวางให้สมาชิกในห้อง วี ไอ พี นะคะ สอง สาม หก หารด้วยแปดสิบเอ็ดเท่ากับคูณด้วยเก้าเท่ากับ ก็จะได้สองหกนะคะ สองหก หกคู่กับเก้าอีกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้หกกับเก้านำมารูดนะคะ เข้าหกล่างนะคะ ไปเร็วนิดนึงนะคะ หนึ่ง สี่ สี่ สามตัวบน หารด้วยสองตัวล่างคือสิบหกเท่ากับ คูณด้วยเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดนะคะ เราก็จะได้แปด หนึ่ง หนึ่งคู่กับเจ็ดนะคะ จีบกับเจ็ด ได้หนึ่งกับเจ็ด เราจะมารูดนะคะ ก็จะเข้าสอง เจ็ดล่างนะคะ ต่อไปเลยนะคะ แปด หก แปด หารด้วยสอง เจ็ด เท่ากับคูณด้วยเก้าเท่ากับ ก็จะได้แปด เก้านะคะ คู่กับหกนะคะ เก้ากับหก รอบนี้มาเด้งเลยนะคะ บนล่าง มาหกมาเก้านะคะ เป็นไงคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สูตรแอด แล้วก็เรามาจับกับเลขจีบเอานะคะ สมาชิก ลองคำนวณดู สูตรแอดก็ใช้ทุกวัน แอดจะมาสลับกันกับสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่มันคูณสามคูณสามคูณสามนะคะ คูณสามคงที่ แต่อันนี้มันคูณเก้าคงที่นะคะ เก้า เก้ามาจากไหนก็คือแอดยกมานะคะ เพราะว่าสูตรมันสูตรนี้มันเดินแอดก็เลยยกคูณเก้ามานะคะ เก้าเป็นเก้าคงที่นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ แอดก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆมาให้สมาชิกได้ลงกันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงให้สมาชิกเนาะ เราก็ใช้สูตรเดิมๆได้นะคะ ที่แอดลงให้นะคะ สวัสดีค่ะ